มีความผิดปกติแต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่มีอาการอะไรแต่รู้สึกว่าไม่สบายตัว วันต่อมาต่อมาก็ไปต่อรายการที่เวิร์กพอยต์ก็นั่งทั้งวันไม่ได้นอนกลางคืนก็ต้องคอนเสิร์ต ไปกรุงเทพ on tour ห้าวันเมื่อกี้ มันผ่านไปเร็วมากเลยเพราะทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้ก็นอนเยอะครับนอนตั้งแต่กินก๋วยจั๊บเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นรถได้ก็หลับหลับมาหลับต่อที่บ้านก็มาถึงบ้านประมาณเก้าโมงก็ หลับอยู่บ้านเนี่ยมาตื่นบ่ายสามโมงพอตื่นต้องมาหาหมอ เป็นคออักเสบครับไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่นะเป็นไข้หวัดเฉยๆ พักผ่อนน้อยหมอบอก ดื่มน้ำน้อย ซื้อของให้หน่อยทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย คนตอนนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ สั่งยาสีฟัน แต่ละรุ่นมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันจะเป็นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างอ่ะ เห็นไหมครับคอมเมนต์ที่อยู่ล่างสุดที่ปักหมุดมีเข็มหมุดอยู่ตรงนั้นแตะขึ้นมามันจะ ให้ใหญ่หล่นให้หน่อยบ่เต็มในช่วงนั้นบอยซีใช่เป็นพระเอกบอครับผมเป็นตัวลายผมเป็นนิรนาถ ตอนยุระเบียบมันบ่ครับ เป็นตัวลายไปมักเมียเขา แล้วก็ใส่อำนาจข่มเหง หล่อให้ผัวเขาถูกจับใส่ลายป้ายสีผัวเขาเห็ดแล้วก็เอาเมียเขามาเฮ็ดเมีย ลำเลียง อ่า ให้ใหญ่ล้นให้น้อยบ่เต็ม ยืนเลียวมองสองหลังสะพังแจ่มมาแนมเห็นปานเดือนเพ็ญทอแสงแบ่งไม่ใช่เธอ ก่อนลำไปเห็นเมียเขายืนนั่นอยู่กระท่อม เมีย ว่าเรายองแยงเขาแค่หังตูบกระท่อมเห็นแต่นั่งหนักหน่อย ค่อยจ้องนั่งมอง พี่สิถามข่าวน้อง มีไปอ่านว่าผัวขั้นจะบ่ท่านมีพี่สิขอเฮียงสอนขั้นมันมีผัวแล้ว ชายใดก็ได้เปล่า พี่สิเอานาดหน่อย เป็นเมียอ้าย ดังหวังหมายความว่าคันเจ้ามีผัวแล้วเจ้ามีผัวไปคันบ่มีผัวกับ อ้ายสิเอามาเป็นเมียเด้อหรือคันมีผัวแล้วก็บ่สน ก็สิเอาคือเก่า แต่ว่าก็หลายปีผ่านไปแล้วเนาะสิบกว่าปีล้ำเรื่องนี้ อยู่ตั้งแต่สมัยอยู่ระเบียบวาทศิลป์เป็นตัวลาย ก็เล่นสามสี่เดือนก็เลยก็เลยบ่เล่นต่อเพิ่นก็เลยมาเล่นเรื่องลูกใจบาปก็เลยมาดังเรื่อง ปีนั้นระเบียบก็เลยเหมือนกับคนมีกระแสนิยมเรื่องลูกใจบาปหลายกว่านะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเรื่องเรื่องลูกใจบาป ผมเล่นเป็นลูกชายพี่อิ่มเป็น เป็นพระเอกเด้เรื่องนี้น่าสงสาร เล่นเป็นพระเอก แม่ไล่หนีออกจากบ้าน ไผแม่แม่นเผาแม่บ่อายคือเผาแม่นั่นเรื่อง ตีนสร้างเหยียบปากนกบ่ เดี๋ยวเผาแม่นั่นเรื่องสายเลือดเรื่องสายเลือดกตัญญู อันเรื่องนี้มัน มัน โอ้รถมาแล้วสิได้ลงไลฟ์แล้วได้ครับพี่น้องทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับโปรโมชั่นที่ทุกคนได้ดูไลฟ์สดในวันนี้เดี๋ยว